ไม่เป็นไรค่ะเขาก็ต้องทำมาหากินเหมือนกันนะคะทุกคนก็ยังทำมาหากินต่อไป
จริงๆเราอยากให้เขาทำมาหากินนะอยากจะให้เขาแบบว่าหาเงินเนาะ
ใช่ค่ะก็ควรทำมาหากินถูกต้องแล้วค่ะก็คือ เอ๊จะไม่พูดจริงนะจริงหลายๆคนก็บอกว่าโอ้เขายังลอยหน้าลอยตาอยู่แต่พี่ก็คิดว่าเขาก็ควรทำงานก็ถูกแล้วอะค่ะเขาจะให้เขาทำอะไรเนาะเขาก็คงจะต้องทำให้ตัวเอง busy ทำให้ตัวเองแบบมีคุณค่าทำให้เขาทำงานเขาก็จะได้แบบทำสิ่งที่ถูกต้องอันนี้ข้าวโพดก็สนับสนุนนะคะมีเขาไม่รู้จริงๆหรอคะข้าวโพดตอบแทนสามีเขาไม่ได้แต่บอกเลยว่า สามีดีๆสามีเหมือนพวกเราสามีเหมือนของพวกเราสามีดีๆเหมือนของพวกเรารู้เรื่องทุกอย่างในชีวิตเราเราเป็นคู่ชีวิตทุกอย่างตื่นมาลูกทำอะไรเราทำอะไรเงินเก็บเท่าไหร่เราทำมาหากินอะไร
แต่สามีฉันไม่รู้นะถ้าฉันไม่บอกอ่ะ
อ่ะเข้าใจแต่เราบอกไง คือจะบอกเลยว่าพวกเราเป็นพวกเราอะเราไม่ได้ขอเงินสามีไม่ได้มาขอเงินเราอะอย่างแรกแล้วสามีเราเป็นคู่ชีวิตเราซึ่ง เดินพร้อมๆไปกับเรารู้เรื่องทุกอย่างของเราถ้าคู่อื่นๆเป็นยังไงก็กรรมเวรของเขาแล้วอะค่ะถ้าอย่างนั้น